สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เฮาก็มาใส่บาตรนะคะ มีกับข้าวทอดกุนเชียงกับปลาหมึกแห้งของแม่เอฟซีเพิ่นส่งมาจากของบุ๋มน้อยเนาะค่ะเนาะ ของแม่พัดแพร่หรือของแม่ผู้ใดเนี่ยค่ะ นกก็จะลืมชื่อเลยเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็นกก็ใส่บาตรให้น้องชมพู่เนาะค่ะเนาะ ขอให้น้องชมพู่มารับเด้อค่ะเด้อ มีกินก็มากินนำป้านี่แหละ ป้าก็ได้ใส่บาตร ไปค่ะ มากินนำป้าเด้อชมพู่เด้อ ก็ขอบคุณแม่พัดเมืองแพร่ แล้วก็แม่เอฟซีนะคะ ที่ส่งปลาหมึกปลาแห้งมาให้หนูนะ หนูก็ได้ใส่บาตรเนาะ ก็เฮ็ดใส่บาตรไปมื้อๆ เนาะค่ะเนาะ พระเพิ่นกำลังมาเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มานะคะ ขอบคุณอนุโมทนาสาธุให้ได้บุญกันทุกคนนะคะ สาธุค่ะ มา จ้า จ้า อาจจะหลง ไปแล้วเด้อเนาะ กับเพิ่นก็มามื้อนี้ห้าองค์ แต่พระอาจารย์บุญมาเพิ่นบ่ค่อยได้ลงมาเนาะค่ะเนาะ มีพระอาจารย์สมบัติ ครูบาแว่น แล้วก็หลวงปู่ลบ แล้วก็พระอาจารย์อึ้ง แล้วก็หลวงพี่นินค่ะ บ้านนี้ก็มีพระอาจารย์บุญมาเนาะ ปีนี้มีหกองค์ค่ะ เพิ่นจำพรรษาอยู่วัด ภูหลวงก็สามเนาะ ภูหลวงก็มีพระอาจารย์สมบัติ หลวงปู่ลบ แล้วก็อาจารย์อึ้ง แล้วก็ภูผาแอกก็มีสามองค์ค่ะ ค่ะ มื้อนี้น้ำหมอกลงแฮงๆ แท้ๆ มื้อนี้ น้ำค้างลงสุดยอดเลย คือสิแดดดอก มื้อนี้คือสิบ่มีฝนเนาะ ได้เห็ดบดก็ออก ได้แดด มื้อนี้ได้เห็ดขาวดอกก็ออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ หมอกเต็มเลย เดินมาเห็นแต่หมอก <laughs> มองบริเวณรอบๆ ค่ะ นี่ไม่ได้ไปกับตาหมอกเลยนี่ มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เมื่อวานนี้ได้ไปทำบุญมา เฮาก็คือจั่งว่าได้รับความยุติธรรมเนาะค่ะเนาะ ก็กราบขอบคุณ แม่ชมพู่ แล้วก็แม่ลิซ่า แล้วก็ลุงทิน บูมน้อย แล้วก็เฮียเปียก พี่ตั้ม พี่แต้ว พี่ตาเยอรมัน แล้วก็ทีมงานทุกๆ คนที่เป็นพันธมิตรนะคะเด้อ ขอบคุณที่มองเห็นหนูนะคะ ก็กราบขอบคุณมา ณ ที่นี้ในตอนเช้าวันนี้หนูก็รู้สึกดีใจเนาะค่ะ ที่ว่ายังเห็นความยุติธรรมของหนู หรือหนูกะตามนี้เนาะค่ะเนาะ หนูกะเว้าบ่เก่ง หนูกะกราบขอบพระคุณคุณแม่ๆ และพันธมิตรทุกคนนะคะ แล้วกะแม่เอฟซีทุกคนที่เข้าใจหนูเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นะ กราบขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ หนูก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะ หนูเว้าบ่ถืกค่ะ หนูก็ดีใจ ขอขอบคุณแม่ๆ นะคะ ค่ะ บิ๊ก บิ๊ก เงยหน้าลูก นี่ เงิน เงิน เป็นหยังลูก ค่ะ นี่ก็อยู่แบบนี้ก็มีความสุขเนาะค่ะ นี่ ตัวหนึ่งนั่นไปสวนกับตะหมอก นี่สิอยู่เฮือน ส่วนมากเขาสิเฝ้าบ้าน ตัวนั้นก็สิไปกับพ่อ ถ้าหนูไปแล้วก็สิไปเบิดเลยนะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้ป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ